สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขออภัยนะคะ ที่ไหว้มือเดียวนะคะ เพราะว่าพอดีมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ค่ะ <laughs> ถ่ายกล้องอยู่นะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแชร์เรื่องราวนะคะ การทำสวนหรือว่าต้นไม้ดอกไม้บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆชมนะคะ บริเวณรอบๆบ้าน ว่าเราปลูกอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยคือเราอะลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะ <laughs> ทำทุกอย่างเองเลยค่ะ ก็มาชมบรรยากาศรอบๆบ้านด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ก็อาจจะไม่สวยไม่เลิศเลออะไรสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า <laughs> ภูมิปัญญาภูมิปัญญาของเรามีแค่นี้นะคะ ปัญญามีแค่นี้ โอเคค่ะ ไปชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เอาสวนผักแล้วก็แปลงดอกไม้นะคะ ที่บ้านนะคะ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ อันนี้คือคามิลานะคะ สีชมพูค่ะ ทิวลิปก็กำลังบานเลย อันนี้ยังไม่ได้เอาลงดิน ตรงช่วงนี้จะเป็นโซนช่วงหน้าบ้านนะคะ ตู้จดหมายค่ะ <laughs> อันนี้มีทิวลิปอยู่ดอกหนึ่ง ไปดูตรงนี้ค่ะ แปลงนี้นะคะ อันนี้คือปลูกทิวลิปมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วค่ะ เขาก็จะขึ้นเองทุกปีเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นคนที่ชอบดอกไม้สีสันมากๆค่ะ ชอบแบบสีชมพู สีแดง สีม่วง สีส้ม <laughs> ชอบอะไรที่แบบสีจัดจ้านนะคะ ก็เลยพอเห็นหน้าบ้านเรานี่ก็จะรู้เลยนะคะ สีจัดจ้าน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแปลงใหม่ อันนี้ได้สองปีละ พวก เอ่อ ลิลลี่นะคะ แปลงนี้จะปลูกลิลลี่ แล้วก็ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กำลังลิลลี่ก็กำลังเริ่มขึ้นนะคะ ก็จะมีทิวลิปบ้าง ปะปนบ้าง แล้วก็จะเป็นดอกไม้หน้าร้อนนะคะ ซึ่งหน่อมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ ยังไม่งอกขึ้นมา ก็เลยยังไม่เต็มแปลงนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ทาทาทาเวอิจันดา ใครเอ่ย ทิกกี้เหรอลูก หืม ฮัลโหล ทิกกี้ กี้ทำอะไรครับ ทิกกี้ทำอะไรครับ นั่งอาบแดดแล้วลูกเหรอ ไปแล้วเหรอ โถ ไม่คุยกันเลย ไปละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลง ที่นั่งหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ยังร่วงโรยไม่หมด ลาเวนเดอร์ก็มีนะคะ แล้วก็ดอกไม้หน้าร้อนนะคะ ก็เริ่ม เขาเรียกอะไร เนี่ยค่ะ งอกขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ ดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ยังร่วงโรยไม่หมดนะคะ สีขาวสีม่วงทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวดอกไม้หน้าร้อนก็จะขึ้นมานะคะ ต้องรอให้อากาศอบอุ่นก่อนค่ะ เอ้า มาอีกแล้ว <laughs> ตามมาหลังบ้านอีกแล้ว อันนี้ก็คือเป็นพวกผักนะคะ ที่ เพาะเอาไว้อยู่นะคะ เพาะเมล็ดนะคะ พวกผักพวกดอกไม้นะคะ ที่เพาะ ค่ะ จะเป็น แปลงนะคะ ที่นั่งหลังบ้านนะคะ กุหลาบก็ตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกุหลาบ อันนี้เรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ดอกเขาสวยมาก เขาเป็นพุ่ม ยังไม่ออกดอก กุหลาบอีกต้นค่ะ มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีส้มอมแดง นี่ค่ะ แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ อันนี้คือส่วน ที่นั่งนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนแปลงผักนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ <laughs> แปลงผัก ก็ต้องคุมไว้นะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเขายังหนาวมากๆอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็คือคุมเอาไว้เนี่ยมันกันได้ทั้ง แมลง แล้วก็ผีเสื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูที่หลัง มาดูแปลงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าแปลงนี้ เปิดเอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกโคราบีนะคะ โคราบี หัวโคราบีนะคะ เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ผักสลัดนะคะ ในแปลงนี้ก็จะแซมพวกต้นหอมพวกอะไรหัวหอมไปด้วยนะคะ แต่ว่าเขายังไม่งอก ไอ้ที่คลุมผ้าเอาไว้นี่ก็จะเป็น หัวร้านเด่นนะคะ หัวสีม่วงๆ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงผักสลัดเล็กๆอีกแปลงหนึ่งค่ะ ส่วน ตรงอื่นๆก็ยังไม่ได้เก็บกวาดหรือว่าทำแปลงอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็จะมีอยู่ในบ้าน <laughs> บ้านเก็บของนี้นะคะ ก็จะมี พวกผักชีผักอะไรตอนกลางคืนก็เอามาเก็บไว้ก่อนค่ะ กลางวันแล้วก็ค่อยเอาออกมา ให้เขาเห็นแสงเดือนแสงตะวัน <laughs> ขังไว้ในบ้านก่อน นี่ค่ะ พวกดอกไม้ต้นไม้หน้าร้อนนะคะ คือตอนคืนมันหนาวไง เราก็เลยต้องเอามาไว้ในนี้ นี่นะคะ มีทั้งสะระแหน่ก็มีนะ เขาเรียกอะไร เปปเปอร์มินต์ใช่ไหม อันนี้ tomato นะคะ ผักชี อยู่ข้างล่างนี้ก็มีผักชีค่ะ พวกดอกดาวเรืองนะคะ ดอกไม้ต่างๆ อันนี้ก็เพาะเอาไว้อีกที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ก็มาถึงแปลงนี้นะคะ ที่บอกว่าคลุมผ้าเอาไว้นะคะ แปลงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าอะไรเอ่ย นี่ค่ะ อันนี้คือบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีค่ะ นี่คือบรอกโคลี แล้วก็จะมีหัวรันเดนด้วยนะคะ ไอหัวสีม่วงๆ ไม่รู้เขาเรียกภาษาไทยว่าอะไร หรือภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะ เราก็เรียกตามคนที่นี่ อันนี้เป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปี ก็เนี่ยค่ะ กำลังงอกเงยนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะ <laughs> ก็เป็นต้นไม้ค่ะ เป็นต้นไม้ที่เราเพาะนะคะ เราไปป่าแล้วเราก็จะเก็บต้นเล็กๆนะคะ เอามาเพาะใส่กระถางค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกตามบริเวณบ้านนะคะ อย่างตรงนู้นหลังบ้านตรงโซนนู้นนะคะ เราก็ปลูกไปบ้างแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะมี <laughs> พวกแคคตัส แล้วก็ต้นพาล์มอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะปลูกเอาไว้ในในนี้นะคะ จริงๆในบ้านก็จะมีพวกดอกกล้วยไม้พวกอะไรต่างๆด้วยเหมือนกัน โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ